สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาตะกรุดของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือ ถือว่าค่อนข้างจะหายากอยู่ของหลวงปู่ดู่ วัดสะแกซึ่งเราดูก็คือ มีในบันทึกมีในอะไรหนังสือไหมเพราะผมมองคือไม่มีหรอก เพราะมองในแง่ว่าที่ผมพูดชอบพูดว่า แบบนี้คือหลวงพ่ออะไร นี่แหละก็คือเป็นตะกรุดผมเคยถาม คนที่แบ่งให้มา เขาบอกว่า ถามคนที่ให้มาเขาก็บอกว่า เป็นของหลวงพ่ออะไรถามเจ้าตัวคนที่เขาได้มาเขาบอกว่า ไม่รู้จะพูดว่าเป็นของหลวงพ่ออะไร เพราะได้รับจากมือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ ที่ผมชอบพูดว่า ไม่รู้จะตีเป็นของหลวงพ่ออะไรอะไรถามเขาเขาบอกว่า ไม่รู้จะตีเป็นหลวงพ่ออะไรเพราะได้รับจากมือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเพราะเราก็ไม่รู้ไม่เห็นคน ที่เขาได้มาเขาก็หวงเขาไม่ค่อยให้ใครดูอย่างนี้ อาจจะไม่มีใครดูใครรู้ใครเห็นว่า ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกก็มี แต่เรามองในแง่ว่า ถ้าดูความเก่าได้อายุ ได้แน่ แต่ถ้ามองในแง่ว่าเป็นของหลวงปู่ดู่จริงๆไหม ตัวนี้เราไม่กล้ายืนยันแต่คนที่ แบ่งให้มายืนยันว่า ดอกนี้ได้รับจากมือของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นหนังหน้าผากเสือ ตัวนี้ก็คือ หนังหน้าผากเสือแต่ใช้ตะกั่ว ม้วนทับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ด้ายสายสิญจน์ พันทับอีกทีหนึ่งการกันการ คลายตัวของหนัง ผมตีว่าเป็นหนังหน้าผากเสือแล้วกัน เป็นตะกรุดของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นหนัง พูดว่าหนังหน้าผากเสือแล้วกัน เพราะพวกนี้มันก็คือมันไม่มีการยืนยันไม่การพูดกันว่า ตะกรุดของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมีหนังหน้าผากเสือด้วย แต่คนที่ได้ก็ยืนยันว่าได้รับจากมือของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เพราะคนที่ผมเคยถามว่า เป็นของหลวงพ่ออะไรคนที่เขาได้เขาบอกไม่รู้จะบอกหลวงพ่ออะไร เพราะได้รับจากมือของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เขาพูดมาอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาขยาย จะมาขยายใหญ่ๆดูกันตะกรุด หนังหน้าผากเสือ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายดูกัน ศึกษาละเอียดละเอียดอย่างนี้ลักษณะได้ที่พัน หนังที่เอามาทำไม่รู้ใช่หนังหน้าผากเสือหรือเปล่าอย่างนี้ เราก็มองในแง่ว่าจินตนาการคิดไป ก็แล้วแต่อย่างนี้ คราบ ไขที่เกาะบนตะกั่ว ได้อายุหรืออะไรอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษา ลักษณะของหนังก็เป็นอย่างนี้ ได้ที่ใช้พันเก่าได้อายุ ถ้าเรามองในแง่ว่าทั่วๆไป มัน ไม่มีอยู่ในสารระบบของหายากที่เราพูดกันที่ผมพูดนะ เราจะบอกว่าไม่มีตีเป็นเกเลยได้ไหม มันไม่ได้และคนที่ให้เขาบอกได้รับจากแบงค์ให้มาได้รับจากมือหลวงปู่ดู่เราจะบอกว่า เชื่อไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่า เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ด้วยกัน มันก็พูดไม่ได้ เพราะคนที่เขาให้มาเขายืนยันว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ แต่พวกนี้ของมีน้อย คนอื่นไม่มี แต่เรามีเราแบ่งมาได้อย่างนี้ ถือว่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นหนังหน้า ผากเสือจริงๆหรือเปล่าหรือหนังอะไรเราไม่รู้แต่เรามองในแง่ว่าของที่เอามาทำเก่าจริง ได้อายุจริง อาจจะเป็นยุคต้นๆที่หลวงปู่ดู่ทำออกมา หรือเป็นของครูบาอาจารย์ตรงนั้นเราก็ไม่อยากก้าวล่วงไปถึงตรงนั้น ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ดู่คือใครหลวงพ่อกันอย่างนี้ แต่เราจะไม่ก้าวล่วงไปถึงอย่างนั้นหรือของจ่าไปเลยหรือเปล่า เจ้าสำนักเรามอง เราก็ตีแค่หลวงปู่ดู่วัดสะแก เพราะคนที่ได้รับก็คือได้รับมาจาก หลวงปู่ดู่วัดสะแก ได้ที่ใช้พันทอบอีกทีหนึ่งกันการขายตัวแล้วก็ศึกษาดูกันว่า ได้ถึงยุคถึงสมัยรอยไขรอยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นตะกรุดที่พัน เราดูเราศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไงเป็นตะกรุด หนัง หน้าผากเสือหรือหนังเสือหรืออะไร เพราะมองนี้ว่า จำนวนที่เห็นก็ไม่เยอะ ที่มีที่ได้ ถ้าเป็นหนังเสือทั้งแผ่นก็คงหลาย หลายดอกแต่นี่คือแทบจะบอกว่าไม่มีหมุนเวียนอยู่ในวงการเลย เรามาดูเรามาศึกษา หนังเนี่ยเราตีว่า ก็ตีเข้าข้างตัวเองเลยนะให้มีราคา ขึ้นมาหนังหน้าผากเสืออย่างนี้ เพื่อให้มีราคามีอะไรเครดิตขึ้นมา เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราดูลักษณะคือถือว่าค่อนข้างหายากอยู่ แต่จะบอกว่า ไม่เห็นมีใครเอามาโชว์มาอะไร ก็ถือว่าผมเอามาให้ดูมาให้ศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเป็นของหลวงปู่ดู่วัดสะแก หรือเปล่า เรามาดู ถ้าเรามองในแง่ว่า หลายๆคนที่ หิวแสงมาบอกว่าใกล้ชิดหลวงปู่ดู่วัดสะแกทำไมไม่มีอย่างนี้ เชื่อได้จริงๆหรือเปล่าว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดู่เหมือนกับที่เขาพูดกันเหมือนกับเซียนพระที่พูดกัน คนนั้นใกล้ชิดทำไมไม่มี เราคิดดูเอามองในแง่ว่า บางครั้งคนที่เขาไม่หิวแสงไม่อะไร ได้รับจากมือหลวงปู่ดู่เขาก็ไม่ค่อยพูดกันพูดกันซุบซิบแต่เฉพาะคนที่รู้จักที่ไว้ใจจริงๆอย่างนี้ ก็เป็นไปได้เขาไม่หิวแสงเขาก็เก็บไว้ เราก็ดูพอเราเชื่อเราอะไรที่เขาพูดน่าจะเป็นการพูดจริงอย่างนี้ ที่เอามาให้ดูบางครั้งมันก็คือ มันคบเดินแบบสังคมนั่นแหละ เราพูดเราว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคนเขาไม่เชื่อ เขาก็หาว่าเราอุปโลก อยู่พอไม่มีอยู่ในสารบบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก หนังสือของวัดที่เขาบอกว่า มาตรฐานสากลก็ไม่เห็นมี เรามาดูเรามาศึกษา แต่เก่าเก่าแน่ ได้อายุแน่ หนังแท้แน่ตะกั่วได้อายุแน่อย่างนี้ เราก็มาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะเวลาพูดก็คือมองในแง่ว่าเราก็พูดเข้าข้างตัวเองนิดนึง หนังหน้าผากเสือที่มีจำนวนน้อยๆอยู่ มีแต่เราคนอื่นไม่มีเอาหนังเสือมันมีเยอะไหม หนังหน้าผากเสือมันมีเยอะไหมที่จะมีทุกคนไหม เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ด้วยกัน เป็นตะกรุด ตะกั่ว หุ้มหนัง ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกก็ตีเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ถือว่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน หนังเก่าได้อายุตะกั่วเก่าได้อายุ เราศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไง เป็นตะกรุด ของหลวงปู่หนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไง ลักษณะของความเก่า คราบไขที่เกิดขึ้น บนตะกั่ว บนตะกรุดว่าเป็นยังไงขึ้นที่หนังที่อะไรเพราะพวกนี้ก็ถือว่าเดิมๆผมก็ได้มาก็ถือว่า หวงจับแทบจะไม่ได้จับใช้ก็แทบไม่ได้ใช้นานๆหยิบออกมาใช้มาดูทีหนึ่งพกพาไปนั่นไปนี่อย่างนี้ เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกสภาพถึงดีดูดีแทบจะว่า 100% ตีเป็น 99% เลยอย่างนี้ เป็นตะกรุดของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเพราะคนที่ ได้รับ ก็ได้รับเขาบอกว่าเขาได้รับจากมือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเพราะอย่างนี้ผมเคยให้พวกถามเขาเขาบอก ของหลวงพ่ออะไรเขาบอก เขาได้รับจากมือหลวงปู่ดู่วัดสะแกเลยไม่รู้จะบอกเป็นของหลวงพ่ออะไร เรามาดูเรามาศึกษา ถ้าเป็นของครูบาอาจารย์มันก็คิดเข้าข้างตัวเองพอได้รับจากมือหลวงปู่ดู่แล้วก็หยุดที่หลวงปู่ดู่เลย เป็นตะกรุด หนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา มาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงลักษณะของตะกรุดหรืออะไรต่างๆเรามาดู การพันการอะไร เราจะมองเห็นตะกั่ว ที่ พันประกบหนังหน้าผากเสือเพื่อไม่ให้หนังหน้าผากเสือคลายตัวอย่างนี้ เราเห็นบอกว่า ถ้าเราดูเราหาที่อื่นมีแบบนี้ไหมก็ไม่เห็นก็อาจจะเป็นมองอย่างนี้ว่า เป็นสำนักเดียวของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่ทำอย่างนี้เลยไหม เราดู พันทับด้วย ตะกั่วอย่างนี้แผ่นนี้คือตะกั่ว ตะกั่วนี่หนัง เรียกว่าหนังหน้าผากเสือ จำนวนรอบก็แค่รอบสองรอบ เป็นตะกรุดของ คนที่ได้รับมาบอกว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นหนังหน้าผากเสือเราดูอีกข้าง เป็นตะกรุดของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกเรียกตะกรุดหนังหน้าผากเสือ หนัง ตะกั่วที่ใช้ พันทับเพื่อไม่ให้ หนังขายตัว เป็นของ หลวงปู่ดู่วัดสะแก แล้วกันเพราะคนที่ได้รับบอกว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดู่วัดสะแก ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงปู่ดู่วัดสะแก ความหนาของตะกั่วอย่างนี้เราดู ด้ายที่ใช้พันความเก่าของด้ายที่ใช้พัน ได้อายุหรือได้อะไร เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน ด้ายที่ใช้พัน ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนี่